สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณ Krunamfon จะมาอธิบายนะคะใบกิจกรรมตามหน่วยการเรียนรู้ของเรานะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เราจะเรียนตั้งแต่วันที่ หก นะคะ หก กันยายนจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายนนะคะ โดยเนื้อหาในอ่า เนื้อหาคุณ Krunamfon จะสอนในคลิปอยู่แล้วนะคะ เด็กๆสามารถไปย้อนดูได้ ส่วนวันนี้คุณ Krunamfon จะมาอธิบายใบกิจกรรมนะคะ ใบกิจกรรมของเรามีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ใบกิจกรรมของเราจะมีทั้งหมด สิบสาม ใบเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูใบที่หนึ่งค่ะเด็กๆค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ เราจะใช้เรียนในวันจันทร์ที่ หก กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ นับจำนวนภาพที่กำหนดให้ จากนั้นนะคะ เด็กๆใส่ตัวเลขลงไปในวงกลมที่คุณครูกำหนดให้เห็นไหมคะ วงกลมนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ อ่า กิจกรรมใบที่สองนะคะ เราจะใช้เรียนในวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพเงา ภาพเงาสัตว์ให้ถูกต้องแล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ โดยเราจะสังเกตเห็นว่าภาพที่คุณครูกำหนดให้นะคะ จะมีภาพงู เสือ จระเข้ แล้วก็สิงโตนะคะ เด็กๆโยงเส้นกับเงาให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปนะคะ กิจกรรมใบที่สาม เราจะใช้เรียนในวันพุธที่ แปด กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ใส่เครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างนะคะ เห็นไหมคะ ช่องว่างสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้ สำหรับภาพพฤติกรรมที่เด็กๆนะคะ ควรทำนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม เด็กๆดูภาพที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพอ่าที่เด็กๆผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ กำลังจะดึงผมเพื่อนอีกคนนึง เด็กๆว่าพฤติกรรมนี้เหมาะสม แล้วก็ควรทำหรือเปล่าคะ ถ้าควรทำให้เด็กๆใส่อ่าเครื่องหมายถูกในช่องว่าง แต่ว่าถ้าไม่ควรทำเด็กๆก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรนะคะ เว้นว่างไว้ ภาพที่สองจะเป็นภาพน้องผู้ชายนะคะ กำลังจะอ่าช่วยเพื่อนที่กำลังล้มอยู่ หรือว่ากำลังนั่งอยู่นะคะ ช่วยพยุงดึงมือจับขึ้นมานะคะ ภาพภาพนี้เหมาะสมเด็กๆก็ใช้เครื่องหมายถูกในช่องว่างข้างหน้าที่คุณครูกำหนดให้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ต่อมากิจกรรมใบที่สี่นะคะ จะใช้เรียนในวันพฤหัสที่ เก้า กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ช่วยพาคุณกระต่ายกลับบ้านอย่างปลอดภัย แล้วก็อย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ เส้นทางในการที่คุณคุณกระต่ายจะเดินไป เด็กๆว่าเส้นทางไหนที่คุณกระต่ายจะเดินไป แล้วก็เดินกลับบ้านอย่างปลอดภัย เด็กๆก็สามารถโยงเส้นไปได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีเหมือนเดิมนะคะ ต่อมากิจกรรมใบที่ห้าค่ะเด็กๆ ใบที่ห้านะคะ เราจะใช้เรียนในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนนะคะ กิจกรรมนี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามอย่างเดียวเลย จะเป็นภาพเด็กผู้หญิงกำลังเดินข้ามถนนอย่างปลอดภัย เดินข้ามทางม้าลายอย่างปลอดภัยนะคะ ต่อมากิจกรรมใบสุดท้ายค่ะ เราจะใช้เรียนในวันเสาร์ที่เราจะชดเชยวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ กิจกรรมมีอยู่ว่าให้เด็กๆนะคะ ระบายสีภาพที่เด็กๆปฏิบัติได้อย่างปลอดภัยให้สวยงาม เด็กๆจะสังเกตเห็นภาพที่คุณครู กำหนดให้ทั้งหมดจะมีทั้งหมด หก ภาพนะคะ ภาพที่หนึ่งนั่นก็คือเด็กๆนะคะ ตัวเปียกนะคะ แล้วก็จะนำปลั๊กไปเสียบ ปลั๊กพัดลมไปเสียบกับปลั๊กนะคะ เด็กๆว่าภาพนี้ควรทำไหมคะ ถ้าควรทำเด็กๆก็ระบายสี แต่ถ้าไม่ควรทำเด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพเด็กสองคนนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็สวมแมสเด็กๆว่าเหมาะสม แล้วก็ปฏิบัติตนได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าคะ ถ้าปฏิบัติตนได้อย่างปลอดภัยเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ต่อมาเป็นภาพน้องผู้หญิงนะคะกำลังเดินข้ามทางม้าลายค่ะเด็กๆคะ เด็กๆว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะ ถ้าควรปฏิบัติเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ภาพที่สี่นะคะ เป็นภาพน้องผู้หญิงกำลังนั่งรถ ไม่รู้ว่ารถอะไรนะคะ แต่ว่าน้องผู้หญิงนะคะ คาดเข็มขัดนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัย อ่า แสดงว่าภาพนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ ถ้าเหมาะสมเด็กๆก็ระบายสีเลย ภาพที่ห้า เป็นภาพน้องผู้หญิงกำลังให้อาหารหรือว่าให้กระดูกกับสุนัขนะคะ เด็กๆว่าภาพนี้ปลอดภัยไหมคะ ถ้าปลอดภัยเด็กๆก็ระบายสีนะคะ ภาพสุดท้ายเป็นภาพน้องผู้ชายกำลังเดินขึ้นบันไดแล้วก็จับราวบันไดนะคะ ถ้าภาพที่คุณครูกำหนดให้ทั้งหกภาพ เป็นภาพที่เด็กๆควรปฏิบัติอย่างปลอดภัย ให้เด็กๆระบายสีนะคะ แต่ว่าภาพไหนที่เด็กๆไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็ไม่ต้องระบายสีนะคะ ค่ะเด็กๆค่ะ สำหรับเนื้อหาหรือว่าใบกิจกรรมในสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่เราเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ เด็กๆสามารถกลับมาพบกับคุณ Krunamfon ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า สำหรับวันนี้คุณ Krunamfon ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ